Dukdui Dukdui นกกระปูดสูดกลิ่นควันชุย แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมเสียจนแก้มตุย
กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เจ้ากีฬาเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยนะครับมันนิยมในบ้านเราเป็นอย่างมากนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดผมก็ได้มีโอกาสได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่บ้างนะครับ มันก็สนุกดีนะครับ มันก็ ออกกำลังกายช่วงบนช่วงอะไรมันก็ก็ได้ก็ได้นะถือว่าถือว่าก็ได้โอเคนะแล้วเป็นที่แน่นอนนะครับ เมื่อมันนิยมมากนะครับ มันก็จะหาซื้อยากนะครับ แล้วก็มันก็จะมีราคาที่สูงมากขึ้นนะครับในวันนี้เลยนะผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับทางเลือกให้กับคนที่อยากจะเริ่มเล่นเจ้าเซิร์ฟสเก็ตนะครับ แต่ว่ามีbudget น้อยนะมีกำลังเงินน้อยนะครับ หรือคนที่เรียกว่าเล่น street สเก็ตบอร์ดมาก่อนนะครับ ก็อยากจะแบบเอาเปลี่ยนสายลองมาเล่น เจ้าเซิร์ฟสเก็ตดูบ้างครับ แต่ว่าก็ยังไม่อยากที่จะทิ้งกับพวกท่า street ไป พวกท่า flip หรือท่าสไลด์ท่า grind ต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับ เซิร์ฟสเก็ตที่เราสามารถ custom เองได้นะครับ ในราคาวงเงินที่ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท แน่นอนครับ สามพันห้าร้อย บาท ผมได้ยินไม่ผิดครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมหมดเลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเจ้าแผ่นตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากอาจารย์เอนะครับ อาจารย์เอวริศนะครับผม ให้ยืมมารีวิวนะครับ ว่ามันมีอะไรยังไงนะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์เอวริศเกียร์มัวด้วยนะครับ ที่ให้แผ่น เจ้าเซิร์ฟสเก็ต custom เองอันนี้มาให้ผมรีวิวนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับผม เห็นไหมฮะ เจ้าเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าหน้าตามันจะคล้ายๆเจ้า street สเก็ตบอร์ดนะครับ คือ เอาง่ายๆเลยคือตัวนี้ใช้ deck ของ street สเก็ตบอร์ดมาทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ ให้ดูว่าตัวนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับแผ่นนะครับแผ่นสเก็ตบอร์ดหรือเรียกว่า deck เนี่ยนะครับจาก Easy นะครับของ Easy นะครับตัวนี้ รวม grip tape นะครับ grip tape เป็น grip tape เซเลอร์มูนนะครับ คือจริงๆอันนี้อาจารย์เจ้งเขาทำให้ลูกเล่นนะฮะคือเป็น grip tape เซเลอร์มูนใสๆนะครับ ก็คือถ้าเป็น grip tape ธรรมดารวมกับแผ่นเลยเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ พันห้าร้อยถึง พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้ grip พิเศษน่าจะอยู่ประมาณ พันแปดร้อย นะครับ deck รวมกับ กระดาษทรายนะครับ อยู่ที่ พันแปดร้อย นะสำหรับแผ่นของ Easy นะครับ ต่อมาก็เป็นเจ้า truck นะครับ เจ้า truck ตัวนี้นะครับอาจารย์เจ้งเนี่ยซื้อมาจาก Lazada นะครับในราคา เก้าร้อย บาททุกคน เก้าร้อย บาทนะทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เก้าร้อย บาท ซึ่งมันเล่นได้นะครับเล่นได้เลยนะฮะแล้วมันก็เหมาะกับคนที่เพิ่งจะหัด เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับมันคือหน้ามันจะไม่ไวมากทุกคน เจ้า truck ตัวนี้เป็น truck bushing นะครับเป็น truck ลูกยางนะครับไม่ใช่เป็น truck สปริงนะครับหรือเป็นอะแดปเตอร์นะครับเป็น truck สูงนะครับเป็น truck ของเซิร์ฟนะครับ ซึ่ง carve ได้สบายมากเลยเหมาะกับ เรียกว่าอะไรเหมาะกับเด็กๆน้องๆนะครับหรือคนที่อยากเพิ่งเริ่มหัดเล่นนะครับน้องๆผู้หญิงนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ไหวนะครับแล้วก็จะ carve ได้เรื่อยๆชิวๆนะครับต่อมาก็เป็นล้อยางนะครับล้อยางอันนี้ อ่า อันนี้ผมไม่ไม่ได้ถามอาจารย์เจ้งมาว่า เอ่อซื้อมากี่มิลมันกี่ขนาดมันกี่มิลนะครับความแข็งมันเท่าไหร่แต่ที่ดูแล้วกันอยู่น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบมิลหกสิบห้าถึงประมาณเจ็ดสิบนะไม่แน่ใจนะครับ ความแข็งนี่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบอ่ะแปดสิบห้า น่าจะประมาณแปดสิบห้านะเพราะจับดูแล้วก็ใกล้ๆเคียงกับล้อผมประมาณแปดสิบห้านะครับลูกปืนก็ลูกปืนธรรมดาเลยนะครับ ไม่รู้แบรนด์อะไรเหมือนกันนะครับแต่ก็ ให้ความลื่น ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับเอาง่ายเลยนะครับ truck รวมล้อรวมตลับลูกปืนแล้วก็รวมน็อตฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะอาจารย์เจ้งบอกมาว่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ทั้งหมดนี้นะครับ ครับผมก็คือทั้งหมดที่ประกล่าวมาคือก็ประมาณนี้นะครับ budget มันอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับถึง สี่พัน นะครับอยู่ที่การเลือกแผ่นของคุณว่าคุณจะเอายี่ห้อไหนแผ่นอะไรนะครับเราก็จะมาลองดูว่ามันเล่นอะไรได้บ้างนะครับ carve ได้ไหม ollie ได้ไหม flip ได้ไหมอะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะลองมา carve ลองมาทำท่าอะไรง่ายๆดูนะครับว่ามันสามารถเล่นได้ ไหมเล่นได้ดีไหมนะครับกับเจ้า เซิร์ฟสเก็ต สัญชาติ street นะครับ ที่ custom ขึ้นมานะครับ ครับผมหลังจากที่ได้ลองเล่นเจ้า truck นี่นะฮะที่เปลี่ยนมาใส่กับอ่าเอาด้านผิดด้านนะฮะ กับเจ้าแผ่นอ่า street Skateboard ตัวนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างจะเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ว่า ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเนี่ยอย่างขึ้น ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยก็หลาย take นะครับเพราะว่าด้วยความที่เขายุบตัวค่อนข้างจะเล่นยากผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากนะแต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอ่า อยากมีเซิร์ฟสเก็ตเล่นนะครับก็คือ เอาเจ้าแผ่น street Skateboard เนี่ยมา custom ใส่ truck เซิร์ฟสเก็ตก็สามารถเล่นได้นะครับ carve ได้ carve สนุกนะครับ ก็คือหน้ามันอาจจะไม่ไวเท่าพวกอะแดปเตอร์หรือเจ้าพวก truck ที่เป็นสปริงนะฮะแต่ว่าถือว่าเล่นสนุกนะครับ สามารถเล่นท่า flip ได้นะครับ ท่า flip ตรงๆเนาะอย่างพวก flip kickflip heelflip อะไรอย่างเงี้ยที่ผมทำให้ดูก็สามารถเล่นได้นะครับแต่สำหรับท่าที่แบบกลับตัวเป็น frontside backside หรือสลับที่เอาแบบเตะเป็น pop shove it นะครับหรือเอา nose สลับเป็น tail tail สลับเป็น nose เงี้ยมันค่อนข้างจะ ลงมายืน landing ยากนะครับเพราะมันสลับ truck ด้านกัน คือถ้าเอา truck หน้าที่มันเป็นย้วยเงี้ยไปอยู่ด้านหลังคือ มันเรียกว่ามันแกว่ง มันเสียการทรงตัวมันค่อนข้างจะยืนยากนะครับ สำหรับการกายอุปกรณ์นี่ก็ถือว่าเล่นยากเล่นยากมากนะฮะเพราะว่า แค่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ยากแล้วอะ หน้า truck ที่มันกว้างกว้างมากจนเกินไปนะครับแล้วก็มันสูง สูงมากนะครับ เวลาที่จะต้อง ollie อะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะใช้แรงเยอะกว่านะครับโอ้เหงื่อท่วม <laughs> ร้อนหลาย take ก็สำหรับไอ้เจ้าสเก็ต street แปลงเป็นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย โดยการใส่ truck นะครับ ถือว่าโอเคเลยเล่นดีเล่นสนุกนะครับ carve ได้นะครับ หน้าไม่ไวมากนะครับ เเหมาะสำหรับ คนหัดเล่นใหม่ๆ ก็น่าจะเล่นได้ครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะหนัก มีน้ำหนักเยอะเพราะว่าแผ่นมันแผ่นมันใหญ่นะครับ แล้วล้อมันก็ เกยออกมานอกตัวนะ อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่สำหรับผมผมถนัดนะเพราะว่าผมยืนยืนเต็มเท้ายืนขากว้างอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็จะทำให้ผม carve ง่ายนะครับ อย่างพวกแผ่นเคนนีหรือแผ่นที่เขาเป็น อ่าเซิร์ฟ ที่มันเล็กอะผมจะยืนไม่ถนัด แต่สำหรับน้องผู้หญิงน่าจะถนัด อืม อันนี้มันไม่เหมาะอันนี้ผมว่าอันนี้ไม่เหมาะกับเด็กๆนะเพราะว่ามันใหญ่มันหนักมันน่าจะ carve ยากนะครับแต่สำหรับน้องผู้หญิงก็น่าจะได้เพราะว่ามันฝึกทรงตัวอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่นะครับหรือน้องผู้ชาย นะฮะที่ฝึกเล่นเริ่มเล่นเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็น่าจะเอามาฝึกเล่นฝึก carve ฝึกฝึกทรงตัวได้ก่อนก่อนที่จะขยับขึ้นไปเปลี่ยนเป็นพวก truck สปริงหรือ truck adapter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าโอเค เล่นได้เล่นสนุกนะครับ เล่นอุปกรณ์อาจจะยากหน่อยท่า flip ก็เล่นได้บางท่านะครับ บางท่า ต้องใช้การทรงตัวดีๆ พวกแบบ frontside backside นะครับ ทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ เรียกว่าประหยัดงบสำหรับคน budget น้อยนะครับ ก็สามารถ ทำแผ่นเจ้า street สเก็ตบอร์ดให้เป็นเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับ สามารถเล่นท่าได้นะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ DukDuiSKATER ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย